สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับมาอีกแล้วครับผมลุงธัชฮานอยลาวนะหลังจากห่างหาย จากพี่น้องไปหลายวันนะครับก็ตาม ที่ลุงธัชได้เกริ่นๆไว้แล้วครับได้บอกไว้ในบางคลิปนะครับถ้าใครได้ติดตาม เพราะก่อนจะถึงวัน เลขรัฐบาลไทยของเราออก4วันนะครับผมจะหยุดคำนวณของตัวฮานอย นะครับ ผมจะ มุ่งไปที่ของรัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับเพราะจะไปใกล้วันออก แล้วผมจะมาเจอพี่น้องของเราอีกทีก็หลังหวยรัฐบาลไทยออกไปแล้ว2วันครับก็ผมก็จะกลับมาหาพี่น้องนะครับ ก็อยู่แบบนี้แหละครับอยู่ประมาณนี้เพราะ ต้องกลับไปคำนวณของรัฐบาลไทยเพราะมันใกล้วันจะออกต้องมีชุดสรุปต้องใช้อะไรหลายอย่างทำคนเดียววุ่นอยู่คนเดียวพี่น้องครับหมุนไปหมุนมา ถ้าไม่ทำก็เห็นพี่น้องบางคนก็ เข้ามาพูดมาคุยก็ เราก็อดไม่ได้ก็ต้องทำกันต่อไปครับ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะคงจะเข้าใจกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีกันทุกคนนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับ มาครับ มาวันนี้ผมจะมาเจอพี่น้องในฮานอยพิเศษนะ ฮานอยธรรมดาก็คงจะเห็นแล้วนะครับเพราะผมลงก่อนตัวนี้ เพราะฮานอยพิเศษ พี่น้องไม่มี ที่จะเล่นผมก็เลยลงเป็นธรรมดาให้ก่อนเนาะ ก็จะลงไล่เลี่ยกันมาครับวันนี้ ก็จะมานำเสนอครับสูตรเด่นบนล่างชนเด่นบนล่างอย่างเก่าเนาะ ก็ฝากคำเตือนนิดนึงนะพี่น้องนะคำเตือนจากลุงธัชครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปที่ลุงธัชนำเสนอนี้ก็เป็นแค่แนวทางในการให้พี่น้องเลือกซื้อ ไม่รู้จะถูกจะผิดพี่น้องก็พิจารณาเองนะครับ ผมก็เสนอแบบนี้ ได้ยังไงผมก็นำเสนอไปถูกผิด ผมไม่รู้จะเอาไปใช้หรือไม่อยู่กับพี่น้องครับผมมีหน้าที่นำเสนอนะเข้าใจกันตรงนี้ครับมาเลยครับ4บวกหมื่น ผมเปลี่ยนเป็นคูณนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นคูณนะตัวนี้ครับเป็นเปลี่ยนเป็นคูณนะ4คูณหมื่นนะ4คูณหมื่นบนบวก หน่วยล่างนะ4 2เป็น8ครับ8บวก3เป็น11ได้1กับ0พี่น้องครับ สูตรที่2ต่อครับ4คูณหมื่นบนบวกรหัส4 2เป็น8เหมือนกันครับ8บวกด้วย3 1 1 8บวก3เป็น1เป็น2เป็น3นะครับ 4 คูณ 2เป็น8บวกรหัส311นะ ได้1 2 3เพราะฉะนั้นเลขตัดกันก็คือ1นะครับ ก็เป็นเลขวิ่งนะครับ มาครับผมคำนวณมาที่12มาใช้13พี่น้องครับ ได้1ตัวเดียวเราจะมาวิ่งมันจะถูกไหม13ออก2 4 1ตัววิ่งถูกนะครับส่วน2 4 1ล่าง6 2สูตรนี้ถูก1บน สูตรนี้2ล่าง แล้วก็1บน2ล่างนะ คู่ชุดยังไม่ถูกนะครับยังไม่มี41ยังไม่มี62พี่น้อง มาต่อเลยครับ4 8 32 32บวก2เป็น34ครับ ได้4กับ3ครับ4 8 32เหมือนกันครับ32บวก3เป็น5 6 7ออกอะไรนะพี่น้องครับวันที่14ออก793สูตรนี้ถูก3สูตรนี้ถูก7แล้วก็7ล่างอีกทีหนึ่ง ตัดกันตัววิ่งไม่ได้คู่ชุดก็ยังไม่มี93นะยังไม่มี78ก็ยังไม่ถูกอยู่นะครับ ต่อเลยครับ4 5 20ครับ20บวก8เป็น28 8กับ7พี่น้องครับ สูตรที่2ต่อครับ4 5 20ได้0 0บวก3ได้3บวก1ได้4ได้5 3 4 5ออก3 6 1พี่น้องครับล่างออก29สูตรนี้ผิดครับ สูตรนี้ถูก3คู่ชุดยังผิดอยู่ครับ ต่อเลยครับ4 4 16 16บวก9เป็น25 5กับ4ครับ สูตรที่2ก็ต่อเลยครับ4 4 16 16บวก3เป็น9เป็น0เป็น1ออก9 4 3พี่น้องครับ2ตัวล่างของ1 7 9 4 3สูตรนี้ถูก4สูตรนี้ถูก1 ส่วนคู่ชุดยังไม่มาอยู่พี่น้องครับยังไม่มาเลย ไม่มี43ไม่มี17เลย ต่อครับ4 3 12 12บวก7เป็น19ได้9กับ8พี่น้องครับ4 3 12 12บวก3เป็น5 6 7โอ้โหพี่น้องมันจะไม่ถูกจริงๆเหรอเนี่ย ออกอะไรครับ980ล่าง54อันนี้ถูก5ล่าง อันนี้ถูก8ถูก9บนไปคนละเรื่องเลยพี่น้องครับ มาครับ เพราะตอนจับลุงธัชจะไม่ชนแบบนี้เสมอไปนะพี่น้องเพราะบางทีลุงธัชจะมีตัวตัดของให้ลุงธัชให้อีกทีหนึ่งเนาะ4 4 16ครับ16บวก4ได้0 0ได้9พี่น้องครับ4 4 16อันนี้ก็ได้9 0 1เพราะฉะนั้น9กับ0เป็นตัวเด่นเลยพี่น้องครับ4 4 16 16บวก4ได้0กับ9ถูกแล้วครับ ถ้ามันจะมานะ0 1 9ตัววิ่งก็คงจะเป็น0กับ9นะพี่น้องนะ วิ่งเอานี่นะ0กับ9ครับ คู่ชุดนะ0550 0440 14 41พี่น้องครับ9 9449วันนี้เลขมีน้อยนะพี่น้องนะ ถ้าถูกก็ถูกไปเลยครับ safety ไว้ตัวหนึ่งดีกว่าครับถูก ดีกว่าผิด ผมจะตัด แค่นี้นะครับ2 ผมวางไว้6ตัวพี่น้องครับ เดี๋ยวนะพี่น้องครับผมลืมตัวนี้ผมเชื่อมตัวนี้ให้อีกทีนึงนะเผื่อมันจะเข้ากันเผื่อมันจะชี้ขาดได้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวนะ2 7 14 14 14เป็น18ได้8กับ7ไม่เข้ากันพี่น้องครับ ได้8กับ7มันได้8กับ7นะพี่น้องครับผมลองใส่ให้นะเผื่อมันจะถูก8กับ7 8กับ7ก็จะมี0 8ให้ชนกันเอาเองก็แล้วพี่น้องครับนี่นะ ได้8กับ7ก็จะมี98 89 97 79 08 80 07 70อ่ะ เขียนให้ก็ได้ครับ08 80หลายตัวเลยพี่น้องครับ เป็นสูตรใหม่นะพี่น้องครับที่ได้8กับ7ผมยังไม่ได้เอาลงครับ สูตรใหม่ได้8กับ7พี่น้องครับ สูตรเก่าได้9กับ0ตัดกันแล้วนะ นี่แหละครับก็ลองพิจารณาดูครับ ถ้ามาก็มาตัวนี้นะ9779นะพี่น้องนะ ถ้าจะมานะ สูตรนี้นะครับ ถ้ามีสิทธิ์มาผมว่ามีสิทธิ์มาแค่2ตัวนี้แหละ9779ครับสูตรใหม่นะ ก็ลองดูครับพี่น้องครับ นี่นะครับผมสไลด์ให้ดูช้าๆเผื่อว่าผมเขียนไม่ได้ดูจอครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับพี่น้องครับพี่น้องครับผมแยก ฮานอยลาวลุงธัชออกมาแล้วนะครับถ้าใครสนใจของรัฐบาลไทยก็กลับไปดูได้นะครับ ของรัฐบาลไทยงวดที่แล้วก็เข้านะครับ และผมจะลงสูตรที่ถูกก่อนนะครับ สูตรต้นๆของคลิปแรกๆจะเป็นตัวที่ถูก แล้วเอากลับมาลงอีกนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยพี่น้องครับสำหรับวันนี้โชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราสวัสดีครับ